ราศีธนูเป็นราศีที่ 9 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนู ชาวราศีธนูเป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนฉลาดและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี คนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และเป็นคนที่มีหลักการนะครับ พวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทางด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นอยู่เสมอนะครับ ชาวราศีนี้จึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจักรราศีทั้งหมดนะครับ จิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้ชาวราศีนี้ออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิตนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสุ่มไพ่ดูพลังงานเกี่ยวกับการงานที่เราทำอยู่ว่าใช่สำหรับเราไหมนะครับ ให้เราตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงงานนึกถึงบรรยากาศในที่ทำงานที่เราทำอยู่ว่าใช่สำหรับดวงชะตาเราไหมเหมาะสมกับชีวิตเราไหมนะครับ โดยที่ให้เลือกระหว่างหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 3 นะครับไพ่ทั้งหมดได้เปิดไว้แล้ว ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เอาละครับ เมื่อท่านตั้งจิตอธิษฐานเมื่อเลือกได้แล้ว เรามาฟังพลังงานตามหมายเลขที่ท่านเลือกได้ตามนี้นะครับ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 หรือหมายเลข 1 นะครับ หน้าไพ่ของท่าน เล่าเรื่องของคนที่เก่งและมีความสามารถในงานที่ทำอยู่ท่านอาจจะเป็นคนที่ทำงานเร็ว จัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และมีความรับผิดชอบสูง จนได้รับความไว้วางใจ ไพ่บ่งบอกว่าท่านมีศักยภาพในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆในงานได้ และท่านได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการพัฒนาทักษะจนมาถึงจุดนี้ แล้วงานนี้ใช่สำหรับคุณไหม ในแง่ของความสามารถและความมั่นคงคำตอบคือใช่นะครับ งานนี้เป็นพื้นที่ที่ทำให้ท่านได้แสดงฝีมือได้ใช้ทักษะที่ท่านมีอย่างเต็มที่ เป็นงานที่สร้างความมั่นคงและผลตอบแทนที่จับต้องได้ ท่านไม่ได้มีปัญหาในการทำงานนี้เลย ในทางกลับกันท่าน ทำมันได้ดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ในแง่ของความสุขและ passion ไพ่กำลังสะท้อนว่าท่านเริ่มตั้งคำถาม ท่านอาจจะกำลังรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เริ่มกลายเป็น กิจวัตรที่ซ้ำซากจำเจ ความตื่นเต้นและความท้าทายที่เคยมีในตอนแรกเริ่มจางหายไป ลึกๆแล้วท่านอาจจะรู้สึกเบื่อ หรือรู้สึก ว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้ มีความรู้สึกเหมือนท่านกำลังมองหาความหมายหรือความ เติมเต็มทางใจที่นอกเหนือไปจากแค่การทำงานให้เสร็จไปวันๆนะครับ คำแนะนำจากไพ่ที่ท่านเลือกนะ ไพ่ไม่ได้บอกให้ท่านต้องรีบลาออกจากงานนี้ในทันทีนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่ท่านควรจะหันกลับมาสำรวจความรู้สึกของตัวเอง 1. ลองหาความท้าทายใหม่ๆในที่เดิม มีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือหน้าที่อื่นที่ท่านสามารถอาสาเข้าไปทำเพื่อจุดไฟในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งได้หรือไม่ 2. แยกแยะความรู้สึก ความเบื่อนี้มาจากตัวงานหรือมาจากสภาพแวดล้อม เช่นเพื่อนร่วมงานหรือวัฒนธรรมขององค์กร การรู้สาเหตุจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ 3. มองหาสิ่งที่เติมเต็ม ให้ท่านนั้นนอกจากเวลาทำงานนะครับ ลองใช้เวลาว่างไปกับงานอดิเรกหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่ท่านสนใจจริงๆ สิ่งนี้อาจจะช่วยเติมพลังให้ท่านหรืออาจจะเปิดประตูไปสู่เส้นทางใหม่ ที่ท่านไม่เคยคาดคิดก็อาจจะเป็นได้ สรุปสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะครับ งานที่ทำอยู่ถือว่าใช่สำหรับท่านนะครับ ในแง่ของการเป็นเครื่องมือสร้างความสำเร็จและความมั่นคง แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับความสุขในระยะยาวของท่านอีกต่อไปแล้ว นี่คือช่วงเวลาของการทบทวนและค้นหาเพื่อเตรียมตัวสำหรับก้าวต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะ หน้าไพ่ของท่านสะท้อนถึงสภาวะที่ต้อง อดทนหรือรอคอยอะไรบางอย่าง ท่านอาจจะกำลังรู้สึกว่าสถานการณ์ในที่ทำงานมันนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวไปไหนเลย เหมือนถูกแขวนอยู่กลางอากาศ ตัดสินใจเดินหน้าต่อก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่เชิง เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก และอาจจะรู้สึกว่าท่านกำลังเสียสละพลังงานหรือเวลาไปกับงานนี้เพื่อผลตอบแทนในอนาคต แล้วงานนี้ใช่สำหรับท่านหรือไม่ ในตอนนี้งานนี้อาจจะใช่ในฐานะบทเรียนสำคัญนะครับ ไพ่ได้บอกว่านี่คืองานที่ท่านจะมีความสุขสุดๆ หรือเป็นงานในฝัน แต่งานนี้กำลังทำหน้าที่เป็นครูที่สอนบทเรียนราคาแพงให้กับท่านอยู่ มันกำลังสอนให้ท่านรู้จักการรอคอย การมองโลกในมุมกลับ และการเข้าใจสัจธรรมบางอย่างในชีวิตการทำงาน งานนี้กำลังบังคับให้ท่านต้องหยุดนิ่ง และหันกลับมามองสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างลึกซึ้ง มันอาจจะยังไม่ใช่ที่ของท่านในระยะยาว แต่เป็นสถานที่ที่ท่านจำเป็นต้องแวะพักหรือเรียนรู้ในการเติบโตต่อไป คำแนะนำจากไพ่นะครับ เป็นช่วงเวลา ที่ท่านจะต้องดิ้นรนหรือฝืนสถานการณ์นะครับจะยิ่งเหนื่อยเปล่าไพ่แนะนำให้ท่านลองทำสิ่งต่อไปนี้นะครับ 1. หยุดต่อต้านและยอมรับ ลองยอมรับช่วงเวลาที่นิ่งๆนี้ให้ได้เสียก่อนปล่อยให้ตัวเองได้พักและสังเกตการแทนที่จะพยายามฝืนในทุกอย่างนะครับ 2. ลองเปลี่ยนมุมมองดู เหมือนการห้อยหัวลงเพื่อมองโลกในมุมกลับลองถามตัวเองว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรดีเลยนี้มันมีข้อดีอะไรซ่อนอยู่บ้างหรืองานที่กำลัง ทำอยู่สอนอะไรเราอยู่ ท่านอาจจะค้นพบบางอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนก็อาจจะเป็นได้ 3. ให้ใช้เวลานี้เพื่อการ เขาเรียกว่าตกผลึก ถือได้ว่านี่คือโอกาสทองที่ท่านจะได้อยู่กับตัวเองและวางแผนสำหรับอนาคตจริงๆนะครับว่าหลังจากนี้ท่านต้องการอะไร ชีวิตหลังจากนี้อยากจะทำอะไรกันแน่จริงๆเมื่อท่านได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมท่านก็จะรู้เองว่าต้องขยันไปในทิศทางไหน สรุป กัลยาณมิตรที่เลือกไพ่ในกล่องที่2นี้งานนี้คือบททดสอบความอดทน และเป็นช่วงเวลาที่ให้ท่านได้ตกผลึกกับตัวเองมันอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่เป็นทางผ่านที่สำคัญมากที่จะหล่อหลอมให้ท่านแข็งแกร่งและชัดเจนในตัวเองมากยิ่งขึ้นเมื่อบทเรียนนี้จบลงประตูบานใหม่ที่ใช่กว่าเดิมสำหรับท่านก็จะเปิดออกนะครับ และสุดท้ายคือผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่3นะครับ หน้าไพ่ของท่านบอกว่า มีฝีมือและเป็นที่ยอมรับอย่างแท้จริงท่านน่าจะเป็นคนที่มีทักษะเฉพาะทางมีความคิดสร้างสรรค์หรือนำงานร่วม เขาเรียกว่าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเยี่ยม ผลงานของท่านจะเป็นที่ประจักษ์และผู้คนรอบข้างก็จะมองเห็นคุณค่าและความสามารถในตัวท่าน แล้วคำถามคืองานนี้ใช่สำหรับท่านหรือไม่ ในแง่ของเนื้องานและความถนัดคำตอบคือใช่มากๆนะครับ นี่คืองานที่เปิดโอกาสให้ท่านได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มศักยภาพเป็นงานที่ท่านทำแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันถนัด มันอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือการวางแผนหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นซึ่งท่านก็ทำมันได้ดีอย่างไม่มีที่ติ ทีนี้คือ เวลาที่ท่านจะต้องโชว์ออฟที่นี่คือเวทีของท่านอย่างแท้จริงแต่ปัญหาเดียวที่ ไพ่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนคือท่าน แบกทุกอย่างไว้มากจนเกินไป ท่านอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงหมดไฟ ไม่ใช่เพราะรักงานที่ทำแต่เพราะปริมาณและความรับผิดชอบที่ท่านจะต้องรับผิดชอบอยู่มันหนักอึ้งมากเกินไปท่านอาจจะเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นชอบทำงานให้ดีที่สุดจนเกินกำลังหรือต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่นอยู่บ่อยครั้งความสุขที่เคยได้จากการทำงานจากการสร้างสรรค์ผลงานเริ่มถูกบดบังด้วยความเหนื่อยล้าจากการแบกรับหน้าที่ต่างๆคำแนะนำจากไพ่สำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะครับปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่งานแต่อยู่ที่วิธีการทำงานของตัวท่านเองไพ่ไม่ได้แนะนำให้ท่านเดินออกจากงานนี้แต่แนะนำให้ท่านปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อกลับมามีความสุขกับมันอีกครั้ง 1. ท่านต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ การ และกระจายงานให้คนอื่นท่านไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองลองเชื่อใจและมอบหมายงานให้กับเพื่อนร่วมงานดูบ้างหรือกล้าที่จะปฏิเสธงานบางอย่างที่เกินขอบเขตความรับผิดชอบของตนการทำแบบนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือการบริหารจัดการพลังงานของตนอย่างชาญฉลาด 2. กลับไปหาความสนุกเริ่มแรกลองนึกถึงวันแรกๆที่ท่านตื่นเต้นกับงานนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีไฟลองหาเวลาทำงานในส่วนที่ท่านรักและมีความสุขที่สุดก่อนเพื่อชาร์จพลังให้กับตนเอง 3. กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน เลิกเอางานกลับมาทำที่บ้านหรือเลิกคิดในเรื่องของงานตลอด 24 ชั่วโมงดูนะครับให้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างพักผ่อนอย่างเต็มที่บ้างเพราะถ้าคุณ ล้มป่วยนะครับงานที่แบกไว้ก็จะไม่มีใครทำแทนนะครับสรุปท่านที่เลือกไพ่ในกองที่3นี้ท่านมาถูกทางแล้วงานนี้ใช่สำหรับท่านอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ท่านแค่ต้องเรียนรู้วิธี วางลดภาระลงบ้าง จัดการกับภาระงานใหม่ให้เป็นระบบระเบียบไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องมาแบกไว้คนเดียวนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับกัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังคลิปรู้สึกชื่นชอบและอยากจะรับฟังคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปก็กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ